ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอ้วน Fat Bike Shop อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีสุดหล่อทัวริ่งนะครับ Versys X สามร้อย นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด มานำเสนอนะครับ คันนี้ก็สภาพสวยๆอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูเลยนะครับ คันนี้รถวิ่งไปเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับ เอ้ย หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะครับ ผมขออภัยครับ อ่า ไมล์แท้นะครับ ลองมาดูรอบๆคันนะครับ ถังสวยๆนะครับ ชุดสีสวยๆนะครับ ยางหน้าหลังยังใหม่ๆเลยนะครับ ดอกยังเต็มๆนะครับ นะครับ ลองดูนะครับ ชุดสีรอบคันนะครับ มี crash bar แต่งนะครับ แล้วก็สปอตไลท์ใช้งานได้นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเงียบแห้งๆนะครับ ลองขี่ทางไกลเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ยางหลังนะครับ ภาษีถึงกรกฎาคมหกห้านะครับ รถเดิมๆหมดเลยนะครับ อาจจะมีเลอะฝุ่นบ้างนะครับ ท่อเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดีกว่าครับ นะครับผม ระบบ เอ บี เอส ใช้งานได้ปกตินะครับ ออกตัวก็ดับตามปกติเลยนะครับ มีตัววัดโวลต์ให้ด้วยนะครับ นี่สปอตไลท์นะครับ ใช้งานได้นะครับ ไฟเลี้ยวติดครบนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ ดูรอบๆคันนะครับ ชุดสียังสวยนะครับผม ใครหารถแนวทัวริงอยู่ราคาไม่แรงมากนะครับ ตัวนี้ไปเลยนะครับ วันนี้เปิดในราคาไม่แพงนะครับ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับผม ราคารถใหม่ตัวนี้นี่อยู่ประมาณ สองแสน นะครับ คุ้มมากเลยนะครับผม จะลุยป่าจะเอาไปวิบากก็ได้นะครับ ตัวนี้ทางเรียบก็ได้ครับ ทางเรียบก็ดี อ่า เดี๋ยวเรามาเร่งเครื่องฟังเสียงเครื่องดีกว่าครับ ครับ ก็ท่านใดสนใจยังไงติดต่อมานะครับ ของเราบริการจัดส่งต่างจังหวัดนะครับ หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม